คนไหนพ่อลูกทุ่งครับ
ผมครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้
พ่อไม่ได้ตั้งนาน
กอดแรกที่รอมาทั้งชีวิต เป็นไออุ่นที่เบสรอคอยมากว่า ยี่สิบ ปี วันนี้ได้เติมเต็มสักทีนะครับ
ลูกชายเหรอ ลูกชาย
ลูกชาย สวัสดีครับยัง สวัสดีครับตายัง ฮะ ตามหาพ่อตั้งนาน
ครั้งแรกที่พ่อลูกได้เจอกันกับเรื่องราวที่ยังคงค้างคาในใจตลอด ยี่สิบ ปี วันนี้กำลังจะได้สะสางกันสักทีนะครับ
ไหนวะ
เล่าให้ฟังหน่อยพ่อวันที่ตัดสินใจที่จะจากลูกคนนี้มาคิดอะไรอยู่ ตัดใจจากลูกคนนี้ยังไง
มันไม่ได้ตัดใจนะครับ คือว่า ตอนที่ก่อนผมจะเข้าคุกนั่นแม่เขาก็ตั้งท้องอยู่ครับ
อืม
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า